ถัดมานะครับ จะเป็น speed นะครับ speed ของวิดีโอนะครับ เราสามารถทำให้วิดีโอเนี่ย เคลื่อนที่ช้าหรือเร็วได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น สังเกตวิดีโอนี้นะครับ ชายหาดนะครับ สังเกตคลื่นนะครับ speed ของคลื่น ก็จะมีระดับที่เป็นปกตินะครับ คราวนี้ผมจะมาลองปรับคลิปนะครับ speed ของคลื่นนะครับ ผมจะทำให้ช้าลงนะครับ เหลือสัก 38% ลอง play ดูนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวคลื่นของทะเลจะช้าลงนะครับ ซึ่งเราอาจจะเอามาไว้ทำ slow นะครับ เพื่อให้วิดีโอของเรามีความสนใจมากขึ้นนะครับ ทำให้ผู้ดูนี่รู้สึก สบายขึ้นนะครับ ในจังหวะแบบพวกธรรมชาติ พวกสายลมแสงแดดอะไรเงี้ยครับ เราสามารถใช้ low speed หรือ speed ความเร็วสูงมา เล่นกับตรงนี้ได้นะครับผม ถัดมานะครับ Audio นะครับ จะเป็นการปรับเสียงนะครับใน layer เสียงของเรานะครับ เราสามารถปรับความดังของเสียงได้นะครับ ซึ่งผมจะเลือกไว้ที่ 50 ปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราได้วิดีโอที่มีเสียงเบาแล้วเราต้องการ เพิ่มเสียงขึ้นมา เราก็สามารถเลื่อนไปทางขวานะครับ เพิ่มเสียงของวิดีโอได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการปิดเสียงนะครับ ถ้าพอเรากดปิดเสียงปุ๊บแถบที่เป็น layer วิดีโอเนี่ยก็จะกลายเป็นสีขาวดำนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกปรับ voice ใส่เสียงของเราเข้าไปได้นะครับ ซึ่งก็ แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็จะอัดเสียงแยกแล้วนำมาใส่ทีหลัง บางคนก็ พูดทับลงไปในโปรแกรมเลยนะครับ ซึ่งอยู่ที่แต่ละคนนะครับ ว่าจะสะดวกแบบไหนครับผม ฟังก์ชันอื่นนะครับจะเป็นรูปดาวนะครับ เราอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเข้าไปนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับของ เสียงนะครับผม ถัดมานะครับคือ Transform ครับ เราสามารถ จัดการขนาดไซส์ของวิดีโอเราได้นะครับ ว่าต้องการให้เต็มหน้าจอฟิตไหมครับ หรือว่า ต้องการ ปรับกับความเอียงของวิดีโอหรือ ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูสักอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นสเกลของวิดีโอนะครับ เราสามารถปรับลดนะครับเฟรมได้ เพื่อให้มีความน่าสนใจหรือ ขึ้นมาหรือยังไงครับ เดี๋ยวเราจะลอง play ให้ดูนะครับ ครับ อันนี้เรามีวิดีโอช้านะครับ เราใส่ Sound Effect เข้าไป จังหวะ Transition นะครับ วิดีโอทะเลสุดท้ายของเราเนี่ย เฟรมก็จะเปลี่ยนไปครับ ก็จะเล็กกว่าเดิมไม่ได้เต็มจอเหมือนวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเราสามารถ ปรับ ตัว วิดีโอของเราได้นะครับ ว่าเราอยากให้ซูมเข้าหรือเปล่า บางทีแบบ วัตถุอยู่ไกลนะครับ เราอยากจะซูมมาเราก็ซูมได้นะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นเครื่องมือ basic แล้วนะครับ เป็นการตัดวิดีโอนะครับ สมมุติ ผมเล่นวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ อยากให้คนเดินถึงแค่ประมาณ 3-4 ก้าวแล้วก็หยุดเลย ผมจะทำการตัดแยกวิดีโอนะครับ ผมจะเลือกเครื่องมือกรรไกรนะครับ พอเรากดปุ๊บ วิดีโอจะถูกแบ่งเป็น 2 ชิ้นนะครับ ผมจะทำการลบวิดีโอชิ้นที่ 2 ออกนะครับ แล้วผม play ดูนะครับ เดินครับ 1 2 3 4 5 6 7ปึ๊บ วิดีโอจะตัดเลย จะสั้นลงนะครับ หรือว่าเนี่ยเราอยากได้น้อยก็เลยครับ เราก็ กด เลือก เล็งนะครับ เราจะขยายวิดีโอหน่อยเพื่อให้ดูง่ายนะครับ โดยใช้ 2 นิ้วนะครับ แล้วเลื่อนแถบสีฟ้าไปตรงที่เราต้องการตัดนะครับ แล้วกดเครื่องหมายกรรไกรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กด วิดีโอให้ขึ้นสีส้มนะครับ แล้วกดรูปถังขยะนะครับ วิดีโอก็จะถูกตัดให้สั้นลงนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นเครื่องมือเครื่องหมายบวกนะครับ เราสามารถ เรียกวิดีโอ กลับมาคืนได้นะครับ เพิ่มวิดีโอขึ้นมาอีกแถวหนึ่งนะครับ หรือถ้าเราไม่ต้องการนะครับ ก็กดถังขยะลบครับ วิดีโอตัวอื่นก็จะมาเชื่อมต่อแทนครับผม
หวังว่าผู้เรียนทุกท่านนะครับจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาในบทเรียนข้างต้นนะครับที่ได้แนะนำเกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับหวังว่าผู้เรียนทุกท่านนะครับจะใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายภาพอย่างสนุกสนานและเกิดมุมมองที่สร้างสรรค์เกี่ยวกับการถ่ายภาพมากยิ่งขึ้นครับและพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ